สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ มาอยู่กันที่ ID8 นะครับ เข้าเกมมานะครับ ตอน 10 โมงกว่านะครับเพิ่มโอกาสรูเดียสครับมาแล้วนะครับ ก็มีแยก 2 ตู้นะ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์นี่เหมือนจะเพิ่มโอกาส 3 ชิ้นเลยหรือเปล่านะ ตู้ของรูเดียสนะครับมากับลุยเจิดนะครับ ก็มาวันนี้นะครับ 29 วันอาทิตย์ตอน 10 โมงเช้านะครับ แล้วก็จะไปจบนู่นเลยนะครับ วันอังคารที่ 31อ่ะคลิปนี้ตั้งใจเปิดนะ เพราะว่าจะเปิดด้วยตั๋วกาชาแค่ 5 ใบเท่านั้นนะครับ เป็นการทิ้งทวนโคโลโบรอบนี้นะครับ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพครับ ก็จะจบลงในวันอังคารที่ 31 สิงหาแล้วนะครับ หลังเปิดเซิร์ฟนะครับในวันอังคารก็จะเป็นกิจกรรมครบรอบ 7 ปีครึ่งแล้วนะครับ ของเดือนกันยายนนะในประกาศเนี่ยตัวเกมเขาบอกว่าวันครบรอบน่าจะประมาณวันที่ 28 ใช่ไหมแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ นี่ครับ event login ครบรอบ 7 ปีครึ่งนะครับ คือครบรอบ 7 ปีครึ่งเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ 28 กันยานะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตู้ 7 ปีครึ่งนะครับ ก็น่าจะมาเลยนะครับ ตั้งแต่วันอังคารที่ 31 นะ อันนี้รอดูแล้วกันนะว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมา เปิดกันนะครับ เพราะว่าผม ได้ตั๋วมาอีก 3 ใบจากระบบพาสครับ คือสร้างมาช้าไงมันก็จะ ไล่ย้อนหลังนะครับ โอเคขาด 1 ใบนะครับ ก็ซื้อเลย เราซื้อ 1 ใบนะครับแล้ว มันเปิดได้หลายทีแล้ว อ่ะมาดูกันว่าจะได้ไหม คือถ้าเกิดไม่ได้รูเดียสครับ ก็ขอเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้งานได้ดีอ่ะมาลุ้นกันครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจนะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ลองไปเปิดเล่นๆนะครับ มือลั่นเล่นๆแล้วได้นะครับ ถือว่าเปิดเล่นๆนะ คลิปนี้นะครับ มาลุ้นกันครับ ต้องรูเดียสเท่านั้นนะครับ ที่เราต้องการ เอาเป็น ultra เลยก็ได้นะ นี่ไง เรียนหาตอไม้อ่ะจบเรียบร้อย โอเค ได้ยากแล้วนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นช่วงที่มันไม่ได้แบบว่า ปล่อยของอ่ะ มันก็จะได้ยากนิดนึง คือมันต้องมีคนได้อยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การได้มันก็จะลดน้อยลงแล้วนะครับอ่ะใครอยากได้อยู่นะครับ วันนี้ก็ปิดลีก PVP ไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการมือลั่นก็จัดกันตามสะดวกเลยนะทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์ครับในส่วนของผมเนี่ย ruby ตอนนี้มี 2,001 แล้วอันนี้ถือว่าภารกิจลุล่วงแล้วนะครับ เพราะว่า 2,001 ตรงนี้เนี่ย ผมจะไปเปิดโคโรโว Ranger เดือนตุลาคมนะครับในส่วนของ PVP เนี่ย จบลีกนะครับที่เงิน1จบลีกเงิน1นะครับ เดือนหน้าทั้งเดือนผมก็จะเล่นแบบตามปกตินะ ไม่ได้เปิดอะไรมากมายนะครับ ตั๋วที่ตัวเกมแจกมาก็อาจจะไปเปิด Ranger คือ ID อื่นๆเนี่ยผมเปิดอยู่แล้วนะ อย่าง ID หลักนะครับ ก็ต้องเปิดนะครับหา Ranger ตัวปกตินะ เดือนหน้านะครับ2ตัวนะครับ ก็ต้องรีวิวอะตามปกตินะตามหน้าที่นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับหรือไม่เก่งเลยนะครับหรือว่าพอใช้ได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่า Ranger ตัวปกติของเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็รอบของแสงมืดเก่าคือจะไม่ได้มาในวันแรกๆนะครับรอบแสงมืดเก่าเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมาประมาณสัก1สัปดาห์ผ่านไปประมาณนี้หรือประมาณช่วงประมาณสัปดาห์กว่าๆอันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยกิจกรรมมันเยอะมากฉะนั้นเนี่ยพวก plan ตู้ plan อะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่ลงตัวนะครับว่าจะมาตอนไหนก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์จันทราที่มีคนถามเข้ามาครับว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมาไหม ก็ plan เดิมของปีที่แล้วเนี่ยมันเป็น plan ของเดือนจันเกียร์จันทรานะครับแต่ว่าจะมาหรือไม่มาอันนี้เราก็ตอบไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับผู้พัฒนานะครับว่ามันมีแผนอะไรลงมาแทรกเยอะแยะมากมายหรือเปล่าหรืออาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องรอดูพร้อมกันนะครับ คือเดี๋ยวผมเนี่ยคงได้ ruby นะครับ200จากจบลีกของเดือนกันยาทั้งหมดนะครับแล้วก็ดันลีกเนี่ย ผมดันลีกสูงสุดไปที่ทอง3แล้วนะตอนนี้ก็ตั้งเป้าเป็นทอง2ทอง2เนี่ยคิดว่าขึ้นได้แน่นะครับแต่ว่าต้องเดือนหน้าต้องเปิดให้ได้ก่อนนะแล้วก็ทอง1อันนี้อาจจะรอดูก่อนว่าจะดันไหวหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่มีเกียร์ถ้าไม่มีเกียร์ก็จะดันไม่ได้นะแต่คิดว่าเดือนหน้าถ้ามีเซตเกียร์จันทราก็จะเปิดนะครับสัก200 ruby ไม่ก็400 ruby นะเพราะว่ายังไงเนี่ย 2,100 เนี่ยได้ไปเปิด collabo Ranger ตุลาคมนะครับจนการันตีแน่นอนนะอ่ะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า collabo ไม่ได้ถึงขั้นแบบดังเปรี้ยงป้างครับแต่เดี๋ยวใกล้ๆนะครับใกล้ๆตุลานะก็ต้องเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยาเดี๋ยวว่ากันเพราะว่า อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ สิงหาไปยันสิ้นปีเนี่ยทุกอย่างรู้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับใกล้ๆนะครับเราจะไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรมากมายนะครับตอนนี้ ID 8 นะครับก็ สร้างมาเนี่ยประมาณ12วันแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มฟาร์มเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ก็ไปอยู่24แล้วนะครับเนี่ยกระป๋องนี่เป็นกระป๋องสุดท้ายแล้วนะที่ได้จากภารกิจนะครับอีเวนต์ทุกอย่างผมก็เก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบพาร์ทเดี๋ยววันนี้ทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสุ่มนะครับPVP นี่ก็เอาจริงๆเนี่ยสู้ใครไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้เลยนะครับเราต้องสุ่มหาทีมที่มันเป็นแบบว่าตัว เก่ากึกเลยนะครับเก่ากึกแบบเก่าจริงๆอ่ะ ห้ามเจอพวกแชมเปญนะครับแต่รี่ป้อมบึ้มก็เจอไม่ได้สู้ไม่ได้เลยนะครับคือมันก็จะมีอยู่แหละ แล้วต้องเป็นแบบเวลต่ำๆสักนิดนึงเนี่ยอย่างเจออย่างเงี้ยผมก็สู้ไม่ได้นะโอ้โหนี่คือป้ายแดงนะครับจากปั้นครับตัวของ Goblin Slayer Max แล้วแบบนี้สู้ไม่ได้ครับผมก็คือมันไปไหนไม่ได้อะเราไม่ได้อัพ เกรดอะไรเลยนะครับไม่ใช่ไม่อัพเกรดไม่ได้มี Ranger อะไรเลยนะเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรา ปั้นจริงจังเปิดเกียร์เนี่ยแถวเนี้ยตัวแบบเนี้ยมันสู้ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ PVP ก็ไว้ก่อนนะครับสู้ไม่ได้เลยครับสู้ไม่ได้สักทีมหนึ่งนะครับคือผมมี Ranger ที่ดีแล้วแต่ว่าเกียร์นะครับยังไม่มีนะครับ ดูเอลิสครับตัวนี้เดี๋ยวรอสลับร่างนะครับเพราะว่าจะเอากบดำ ultra 1ตัวจากภารกิจนะครับตอนนี้ในส่วนของ rune เนี่ย rune ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมต้องสร้างนะครับอีก3นะครับเพราะว่าต้องสลับร่างให้ทันก่อนโคโรโบรอบนี้จะจบนะเหลือภารกิจอีกประมาณ2วันนะส่วนอันนี้เดี๋ยวหอคอยนะครับหอคอยยังไม่ได้เล่นนะครับหอคอยเล่นไปแล้วล่ะแต่ว่า ค่อยๆกระดึบไปทีละนิดนะครับ เดี๋ยวดูกันนิดนึงนี่ทีมเล่นหอคอยของผมนะครับคือช่วงชั้นแรกๆเนี่ยเราเล่นเองนะครับ เล่นเองได้อยู่นะ เดี๋ยวพอไปชั้นลึกๆเนี่ยคงจะต้องเรียกเพื่อนออกมาช่วยนะครับคิดว่าน่าจะผ่านได้แหละ นี่เพราะว่า ตัว damage นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ไปยืนขวางนะครับเพื่อที่จะให้ cooldown นะครับของตัวมี damage เนี่ย มันครบนะครับแล้วก็ เอาออกมายิงนะเดี๋ยวรอดูนะครับคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้นะ ไม่น่าจะยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว วันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยจบรอบของ guild raid นะครับก็จะได้เซตเกียร์ฟรีมานะครับ ก็จะได้เอามาใส่กับ Ranger นะครับ Ranger ก็น่าจะยืนได้นานขึ้นนะคือตอนนี้ยืนไม่ได้เลยครับเพราะว่าเกียร์ช่องกลางเนี่ยไม่มีครับเกียร์ช่องกลางผมไม่มีสักชิ้นนึงเลยนะที่แบบจะต้องใช้งานนะครับ คืออย่างน้อยนะต้องเป็น โล่แห่งการปกป้อง ไม่มีเลยครับสักชิ้นหนึ่ง ตอนนี้ PVP มันก็เลยไปไหนไม่ได้นะครับนี่ยังดีนะดันขึ้นจนถึงทอง3ได้แล้วนะ บอกว่ามันมีทีมครับมันมีทีมเก่าๆที่แบบว่า ตัวไม่ค่อยโหดมากนักนะครับไม่โหดเลยอ่ะคือไม่ใช่แชมเปญครับไม่ใช่ซารีปอมบึ้มพวกนี้ผมจะ สู้ไม่ได้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้ทีมตัวเองเล่นได้แล้วนะ เดี๋ยวผมก็เก็บจนครบนะครับเวลคงจะขึ้นไปสัก U25 นะครับแป๊บเดียวก็ U25 แล้ว ฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ย มาบ่นว่าแบบ เปิดไม่ได้เลย ID เก่าอะไรประมาณนี้จริงๆสร้าง ID ใหม่แป๊บเดียวเองนะครับ แต่ควรจะสร้างตั้งแต่ตอนเริ่มนะไม่ใช่สร้างกลางๆกลับไปปลายนะครับอันนี้ผมถือว่าโชคดีมากนะที่ไปเปิดในช่วงเวลาที่คนอื่นเขาเปิดได้กันผมก็เลยได้เอลิสมานะครับ1ตัวก่อนจาก 1,200 รูบี้นะใครยังไม่ดูคลิปลองไปดูกันได้นะครับ playlist ID 8นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนี่คือมือลั่นแล้วเปิดได้นะครับด้วยตั๋วกาชาแค่5ใบเท่านั้นนะ เรียกได้ว่า โชคดีจริงๆนะครับ วันนี้ก็ อัปเดตข่าวสารกันประมาณนี้เตรียมพร้อมกันนะในส่วนของเดือนหน้านะครับกันยายนจริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดือนหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเรื่องของกิจกรรมกับของแจกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเกียร์รองเท้าเรียวนา7ดาวนะครับก็ใช้คำว่าไปลุ้นพร้อมกันนะ อาจจะได้เห็นเลยนะครับในตารางล็อกอินพิเศษไม่ครั้งที่1ก็ครั้งที่2ถ้าเห็นในครั้งที่1แสดงว่า เจรจาตกลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นเลยนะครับ ถ้ายังไม่ลงตัวหรือมีกั๊กอะไรเล็กๆน้อยๆก็อาจจะไปเห็นในครั้งที่ 2 ก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนี่เดี๋ยวมีอีกเพียบเลยครับ แน่นอนครับ เดือนหน้านะครับ ตั๋ว7ปีครึ่งนะครับไอดีนี้เนี่ยที่ตั้งเป้าว่าจะดันลีกนะครับ ขึ้นนะครับ ทอง 2 ทอง 1 นะครับ เพราะว่าตั๋ว7ปีครึ่งเนี่ยก็จะเอาไว้เปิด Ranger นะครับ ตั๋วปกตินะ ตั๋วปกตินี่แหละไม่มีแสงมืดไม่มี collabo นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเก่งๆมันมีเยอะมาก คือเอาจริงนะคลิปทุกอย่างผมมีบอกหมดนะครับ บางคนก็ยังเพิ่งรู้อยู่เลยนะ ว่ามูดูยางเนี่ย buff ห่างหน้าป้อมและไม่ค่อยดีนะครับ คือมัน buff ห่างหน้าป้อมผมต้องใช้คำว่าปีครึ่งแล้วครับ เพิ่งจะมาเห็นกันใช่ไหมเนี่ยผมทำคลิปไปเป็นปีแล้วนะครับ ตัวมูนดูยางเนี่ยก็ยังมีคนถามคือพวก Ranger ประเภทที่ buff หน้าป้อมอ่ะมันจะถูก nerf นะครับ ตั้งแต่สมัยมายะแล้วว่าผมทำคลิปแรกสุดเลยนะ Ranger ที่มี skill buff หน้าป้อมแล้วโดน nerf เนี่ยมันจะ buff ห่างป้อมตัวแรกที่ทำคลิปเนี่ยคือมายะ นานมากใครมาทันก็คงจะเห็นคลิปนะครับ แบบนั้นเนี่ยมันก็จะ buff ห่างหน้าป้อม แต่อย่างมูนดูยางเนี่ยมันก็ยังเป็น Ranger ที่ buff 2 step อยู่ดี ยังไงก็ใช้งานได้นะครับ เพราะความสามารถ hyper แล้วก็ skill นะครับ ลองไปดูบนตำนานกันนะ ว่าแบบเขาใช้ทาง combo อะไรอยู่นะครับคุณวัดก็นี่เลยครับนำ2 collabo นะครับ แล้วก็เป็น combo อันนี้เป็นตัวหนืดแล้วนะอันนี้เขานำตัวหนืดกลับมาเล่นนะครับ ยังไม่ได้ buff นะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิมนะ ตัวหนืดยังไม่ได้ buff นะครับ เพียงแต่ว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ตลอด ถ้าฆ่าไม่ตายยังไงก็หนืด ยังไงก็หนืดอยู่เหมือนเคยครับ แชงกรีนะครับก็ นี่ครับ นี่ครับเริ่มจะปรับมาเป็นทางตัวหนืดกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมดูยางยังใช้อยู่นะเดี๋ยวจูนะครับดูนะครับ แล้วก็คู่เทพใช้คู่เลยนะครับลูเดียสกับเอลิส เดี๋ยวขอดูฝั่ง ทางของ หายไปไหนแล้วว่าสงสัยจะไม่ได้เล่นหรือเปล่านะ เอาทำไมหลุดไปไหนแล้ววะผมจะดูทีมเขาเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาใช้รูเดียสอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็เอลิส1ตัวนะครับ ตั้งใจตกหลีกหรือเปล่า คือตอนนี้จะมีนะครับต่างชาตินะ บางคนเนี่ยเขาแบบว่าตั้งใจตกหลีกตำนานนะครับ เพื่อที่จะ ไปเล่นสนุกอะ่ะ คือพวกนี้ตัวเขาจะเทพมากนะครับ แล้วก็ ไปเล่นนะครับ Ranger 3ตัว4ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตบลีก Master นะครับ มา2วัน1นะครับ ก็เป็นความสนุกของพวกเขานะ เหมือนประมาณว่าอยู่บนตำนานเบื่อแล้วอะไรประมาณนี้ อ่ะไม่เจอละ นี่จายงนะครับจายงนี่ เดิมนะครับเขาใช้ รูเดียส2ตัวนะครับแล้วก็เอลิส1ตัวอันนี้ก็ยังใช้ครับใช้เป็นอย่างละตัวนะครับแล้วก็ combo ตัวหนืดอ่ะ combo ตัวหนืดนะครับก็เขาคงมองว่า หยุด5วินาทีเนี่ยมันติดดีมากนะครับหยุด5วินาทีเนี่ยติดดีมากจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อไปเจอกับตัวหนืดคือเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะสมมติว่าเพิ่มขึ้นมาอีก 3-4 วิประมาณเนี้ยมันก็ปล่อยตัวไม่ได้นะครับคืออย่างที่บอกว่าทำไมความสามารถ hyper นะครับ ตัวหนืดเนี่ยมันถึงโดน nerf ไปขั้นสุดนะครับเนื่องจากว่ามันโหดมากนะครับยิ่งอนาคตเนี่ยมี Ranger นะครับที่มีความสามารถอันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวโหดเนี่ยมันก็จะยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ครับขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับคือ Ranger ที่เขาใช้กันหลักๆเนี่ยตอนนี้ก็จะเห็นเยอะแล้วนะบราวน์มายากลที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเมื่อประมาณเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยมีการ buff บราวน์มายากลขึ้นมานะครับความถึกนี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าความถึกนี่จะถึกมากขึ้นนะครับถึกมากขึ้นเยอะเลยแต่ก็ยังเป็นตัวที่โดนสถานะง่ายอยู่เหมือนเดิมครับตัวนี้ผมทำเป็นเดือนแล้วนะครับบอกว่าตัวนี้มัน buff ขึ้นมานะครับ มันก็ใช้ดีขึ้นนะเนื่องจากว่าเป็นแสงมืดด้วยครับสงสัยคงโดนคนวนอ่านตัวเจสสิก้านี่ก็จะเห็นเยอะอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็รู้กันนะใครดูคลิปช่องผมมานานก็น่าจะรู้นะครับว่ามูนเบสบอลเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ว่าด้วยความสามารถ hyper นะแล้วก็ด้วย skill buff นะครับ ก็ยังเป็นตัวที่อย่างน้อยก็นำมา combo ความสามารถครับอาม่านี่แน่นอนนะติดทีมตลอดการครับเป็นตัวที่โหดมากอย่างตัวเก่าๆเนี่ยที่น้องๆจะถามเข้ามาว่าทำไมบน top ตำนานนะครับเขาทำตัวนี้กันนะก็คือถ้าเกิด combo ตัวหนืดเขาใช้กันเนี่ยตัวนี้ก็จะเห็นซึ่งในลีกทั่วไปตัวนี้มันก็เก่งมากนะแม้ว่าจะเป็นตัวเก่านะครับเพราะว่า skill นี้เนี่ย มันมีการยิงนะครับข้ามไปยังแนวหลังนะ สุดจอเอาง่ายๆนะครับสุดจอนะครับก็ skill มันเนี่ยเดิมมันกว้างอยู่ประมาณ 300-400 ประมาณนี้แต่ว่ามันมีการข้ามไป800เลยนะครับคือข้ามไปแบบคล้ายๆทนายนะครับคล้ายๆตัวของ อะไรอ่ะหนอนเอ็ดเวิร์ดแสงประมาณนี้ข้ามไกลกว่ารูเดียสอีกนะตัวนี้เนี่ยมันไปยิงข้างหลังเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ทะลุนะแล้วก็ skill นะครับเกราะเลือดนะครับคือตัวนี้เกียร์ต้องถึงนิดนึงมันถึงจะใช้ดีนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะตายได้แต่ว่ามันยืนไกลไงตัวนี้มันยืนจุด400กว่านะครับ500โอ้ยืน500นะนั่นแหละมันก็เลยเป็นตัวที่โอเคครับใช้ได้นะอาซารี่เห็ดพิษก็ไม่แน่เดี๋ยวอนาคตอาจจะได้เห็นแต่ตอนนี้ทีมมันแบบว่ามันแน่นมากอ่ะ Ranger เขาเลยจะมีการคัดนะครับอันฉะนั้นเนี่ยความสามารถอันเนี้ยมันโหดที่สุดแล้วนะครับตัวเกมก็เลยมีการ nerf ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ Ranger เยอะตัวสักนิดนึงนะครับแล้วก็โหดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตายปุ๊บความสามารถก็จะโดนลบล้างไปนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะใครอยากเปิดก็เปิดนะครับอยากได้ Ranger ก็โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับกับการเพิ่มโอกาสนะครับสองคู่เทพที่แยกไปอยู่นะครับอย่างละตู้นะส่วนเกียร์ก็แล้วแต่ความชอบนะคือเดินหน้าถ้าเกิดเป็นเซตเกียร์จันทราที่เป็นมีทั้ง6ดาวแล้วก็7ดาวเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยว6ดาวเนี่ยจะออกง่ายมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เร่งรีบนะครับก็ไปรอลุ้นนะครับเซตเกียร์จันทรา6ดาวกับ7ดาวนะก็คือ6ดาวเนี่ยจะออกง่ายกว่า7ดาวนะเดี๋ยวรอลุ้นนะเดือนหน้านะครับมาก็เห็นไม่มาก็ไม่เห็นนะตามนี้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ